กับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะก็ถึง วันเข้าพรรษาอีกครั้งหนึ่งเนาะวนมารอบปีอีกครั้งหนึ่งแม้วันนี้จะไม่ใช่วันเข้าพรรษาวันวันเข้าพรรษาก็วันพรุ่งนี้เนาะนะครับก็ จะ ไปวัดเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังประมาณประวัติเวลาทำประมาณนี้นะครับก็ ทำเอานะครับก็มี เอฟ ซี เนาะธูปเทียน นะครับก็มีข้าวมีกับข้าวมี ดอกไม้นะครับ ดอกไม้อ่ะเป็นดอกไม้อย่างนี้เนาะ ก็ประจำครับผมก็จะทำของผมอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมก็จะทำของผมอยู่อย่างเงี้ย คนเดียวเนาะที่วัดเสม็ดใต้นะครับตรงตรงที่อยู่ตรงนี้ไม่ไม่มีไม่มีพระเดินบิณฑบาตตามทางนี้นะครับนะครับไม่มีเนาะหน้าหน้าบ้านผมก็ไม่มีเนาะก็ อาศัยไปวัดเข้าพรรษาเอาเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ ไป เอฟ ซี ไปวัดกับผมเลยเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่ะเดี๋ยว เอา <coughs> กับข้าวใส่ หน้ารถ นะครับ เอากับข้าวใส่หน้ารถก็ ประวัติเวลาทำเอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะคือมันเป็น ก็มันเป็นความเชื่อแล้วล่ะนะครับนะครับ ก็คนไทยนับถือศาสนาพุทธนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าถ้า เอฟ ซี จะ ไปรอนะครับรอว่าพระวัดนู้นพระวัดนี้จะดีเนาะมัน พระผมก็บอกเลยครับว่ากับคนกับคนเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะผมจะ พูดนิดนึงเนาะ ทุกทุกทีมก็จะพูดประมาณนี้พระก็คนเหมือนกันนะครับมีโลภมีโกรธมีหลงเนาะนะครับ หลายๆท่านจะรอไปวัดที่วัดที่แบบ กรรมการดีเลยหรือว่าพระดีเลยเนี่ยผมบอกเลยในประเทศเนี่ยท่านหาไม่มีหรอกนะครับ อ่ะคือพระเนี่ย พระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธพระเราที่ที่เป็นตัวเหมือนกับเราเนี่ยนะครับ ก็คนเหมือนกันนะครับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าคนเหมือนกันเนาะแค่ เขาเป็นสะพานให้เราให้เราให้เราเดินข้ามไปนะครับ ถึงพระพุทธศาสนานะครับคือก็ไม่ต่างกับทหารนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทหารก็คนก็ชาวบ้านเหมือนกับเราแต่ว่าเขาเป็นยศทหารเนาะเหมือนกับนายกอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเนาะนะครับหลายๆท่านก็ น่าจะ เข้าใจนะครับ คือ ข่าว ข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาบ้านเรานี่เยอะมากเนาะแล้วก็ไม่ค่อยจะดีด้วยใกล้ใกล้มันเข้าพรรษาเนี่ยนะครับเนาะก็ เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะครับ คือ พระจะดีหรือไม่ดีเนี่ยผมผมไม่ได้สนใจนะครับผมผมรู้แต่ว่า พระเนี่ยเป็นทางผ่านให้เรา เอ่อให้เราไปเข้าถึงพระพุทธศาสนานะครับคือพระกับคนเหมือนกับเรานะครับมีโลภมีโกรธมีหลงมีอยากได้เนาะมีเงินทองมากมายขี่เฮลิคอปเตอร์อยู่ประเทศนอกอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปอยู่อเมริกามีเยอะแยะไปนะครับพระนะครับ ก็เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ศาสนาพุทธ เราทำกันมาตลอดเนาะพ่อแม่เขาพาทำมานะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องมีใครพาทำผมทำผมเองเนาะตรงเนี้ยนะครับก็ไปไปกับผมเลยเนาะนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ อ่ะผมก็ เช่นเดิมอย่างนี้อยู่ปกติเหมือนเดิมคนเดียวอย่างนี้แหละก็ทำบุญอย่างนี้นะครับ ก็เราเริ่มใสของเรานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็ <coughs> ด้วยความคิดมันไม่เหมือนกันเนาะเมื่อก่อนผมก็คิดเหมือนทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมกล้าพูดตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเมื่อก่อนผมก็คิดเหมือนเหมือนเหมือนหลายๆท่านที่ เอ่ออาจจะเข้ามาเห็นวิดีโอชุดนี้ของผมเนาะนะครับคือเราคิดว่าพระวัดเนี่ยไม่ดีเราไม่เท่าไม่เข้าเราไม่ทำเราไม่ทำบุญเนาะ เอ่อถ้าเราคิดดีๆนะครับ เอฟ ซี ท่านถ้าลองเราว่างๆเรานั่งคิดดีๆเนี่ยนะครับด้วยอายุ ปลายชีวิตแล้วนะครับผมนี่ถือว่าปลายชีวิตแล้วนะครับนะครับผมห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยนะครับ คือมัน ถ้าเราคิดดีๆแล้วมันไม่ใช่นะครับนะครับเมื่อก่อนเราคิดว่าพระวัดเนี่ยไม่ดีพระวัดเนี่ยกินข้าวเย็นพระวัดเนี่ยเอ่อโกงเงินวัดนะครับเราไม่เข้าผิดแล้วนะครับ คือเราคนไทยนับถือศาสนาพุทธนะครับ คือพระที่เดินบิณฑบาตเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกับเราเนี่ยครับเพียงแต่ห่มห่มผ้าเหลืองเฉยๆเนาะอันเนี้ยต้องแยกแยะออกมาต่างหากเนาะนะครับ ก็ เป็นทางผ่านให้เราไปเฉยๆนะครับเป็นสะพานให้เราเดินไปเข้าไปหาพุทธศาสนานะครับก็คือ เราทำบุญให้พ่อให้แม่เรานะครับพ่อแม่ที่ล่วงลับหรือเสียชีวิตไปแล้วญาติพี่น้องเราเนาะอุทิศส่วนไปให้ให้ไปให้เขานะครับ โดยที่ผ่านพระเหล่านี้นะครับอ่ะก็ไปกันเลยเนาะนะครับ ประมาณ สองสาม กิโลนะครับ เอฟ ซี ท่านก็ถึงแล้วนะครับ เพื่อนฝูงเราอยู่ไหนแล้วก็ไปที่นั่นเนาะผมเนี่ยเนี่ยครับวัดเสม็ดใต้ เลี้ยวเข้าประตูซุ้มวัด หาที่จอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมาไหว้พระตรงนี้เนาะเนี่ยนะครับ อ่ะก็ไหว้พระด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปใส่บาตรข้างในนะครับ ก็ ประชาชน ญาติโยมก็เริ่มเยอะนะครับรถก็เยอะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนะครับ อ่ะก็นี้บริเวณหน้าวัด หน้าวัดเสม็ดใต้นะครับ ด้านหน้าเนาะก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับรอบๆครับ หอระฆังนะครับนี่หอระฆัง อ่ะก็จะเข้าไปข้างในนะครับ สบายดีสบายดีครับ เออกุ้งไม่ได้ทำแล้วทำไม่ใช้เองเฉย
ไม่ได้อะไรหรอกน้องทำทำ
ๆเออทำแล้วมัน
มันมากมันไม่ได้อะไร
มันไม่ได้อะไรมันไม่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะเจ๊นะ
เข้าเนื้อ
เออ
เนี่ยขนาด จะเน่านะบาทบาทยี่สิบเนี่ยขึ้นบาทยี่สิบห้าแล้ว
เออเออ
ว่าไม่ได้อะไรแล้ว
ใช่ขนาดผมใช้ลูกกุ้งธรรมดาก็ยังแบบ
นี่มันของซีพีแล้วเรื่องกินอาหารมันแพงอีกต่างหากไอ้เพชรมันบอก
เออ ใช่ ครับ
เนี่ยฉันเพิ่งลงเมื่อวานเนี่ยสองหมื่นเนี่ย
อืมอืมอืม เลี้ยงไปเรื่อยๆเจ๊เลี้ยงแบบเล่นๆไป
ใช่แล้วเลี้ยงก็ไม่ได้
ครับ ใช่ มีตังค์แล้วกินไปไม่ได้ เรียบร้อยนะครับอ่ะก็ กับข้าวนะครับค่อนข้างเยอะเนาะ เอฟ ซี ดูนะครับ อ่ะผมก็จะเอา อันนี้เป็นหรือคล้ายๆขนมก็แล้วกันนะครับ เด็กๆหนูหนูมานี่ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ พระยังไม่ลงเนาะเดี๋ยวผมไหว้พระพุทธก่อนนะครับ นี่เป็นน้ำนะครับ กับข้าวเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะวัดเสม็ดใต้นะครับ นี่บริเวณด้าน ญาติโยมนั่งเนาะนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ก็มา เวียนเทียนก่อนนะครับเวียนเทียนรอบโบสถ์ก่อน พระอาจารย์นำนะครับนู่นเนาะ เวียนเทียนรอบโบสถ์ก่อนนะครับ เด็กๆเด็กๆมาทำบุญเนาะเวียนเทียน รอบโบสถ์ก่อนนะครับ
แต่มันแพงหน่อย แต่ก็กินดีนะ เป็น
เนี่ยส่งไปเขมรด้วยนะนี่นะ
<laughs> รอรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอจุดธูปจุดเทียนแป๊บหนึ่งรอพระอาจารย์นะครับนำเวียนเทียนรอบโบสถ์นะครับ
นี้มาออกมาเจ็ดหมื่นแม่จะไปทำบุญ
นะครับก็ พระอาจารย์จะนำ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต
เวียนเทียนนะครับรอบโบสถ์ พระอาจารย์ก็นำไปแล้ว นู่นนะครับไปเวียนเทียนรอบโบสถ์กับผมเลยเนาะ มาหนึ่งรอบ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งรอบละ พระอาจารย์นำ รอบโบสถ์นะครับ ด้านหลัง ไกลๆนะครับ เข้ารอบสองแล้วนะครับ
ไม่เห็นดับเลยเนี่ย เออ อันนี้มันสว่างจังเลย เหรอ ที่ยังไม่ขายอีก หมดเป็นแสนเลย เออที่ใหญ่
ด้านหลังเนาะด้านหลัง
มันเด่นไปทั่ว เรียนไม่โต
รอบโบสถ์นะครับ พระอาจารย์นำ ปักธูปครับปักธูปหน้าโบสถ์ ธูปหน้าโบสถ์ก็ พระอาจารย์ ไปที่ศาลาแล้วนะครับนะครับก็จะไปอิติปิโสฉันเช้านะครับ อ่ะพระก็มาที่ที่ศาลาเนาะ พระอาจารย์ พระจำพรรษาก็สองสี่หก
สนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิโตอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัท เทวมนุสานังบุญโต ภะคะวะ ติสวะ โต ภะคะวะตา ธัมโม ไม่นานอะไรเงี้ย
ก็ พระเทศไปพอสมควรแล้วนะครับก็รอกรวดน้ำเนาะกรวดน้ำ
พระคุณเจ้าไม่สามารถที่จะฉันได้เนาะ โยมเขาก็เลยบอกว่าให้
เตรียมกรวดน้ำรับพรนะครับ กรวดน้ำให้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ทิศส่วนกุศลให้พ่อช่วยแม่เผา
เอวะเม วะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
ย่าหล่อ หมูหมาแมว
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม
ปลาหมาโปเกมอนหมา ฟูจิ
วะสมิจตุ
หมาคนเล็ก
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท
หมาไทเกอร์ จงมารับส่วนกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ด้วยเถิด
ปะนะโสยถา มณิโช ติระโส ยถา วิวัญชันตุสัมภโล โค เวนัสตุมัง ภวันวันตนายโย สุขิ เต อายุโกวังภวะสัมเว เตโย
สวากขาโตภควตาธัมโม ทัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สำหรับอาหารข้าวหวานพระคุณเจ้าได้ทำภารกิจเสร็จแล้ว ก็ขอคืนให้แก่ญาติโยมนั้นนำไปรับประทานกันเนาะ อ่าพรุ่งนี้ก็มาทำบุญกันอีกหนึ่งวันนะโยมนะ